เผย 5 เหตุผลจากแม็ตต์ ลอว์ที่เชลซียังไม่ปลดพอตเตอร์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official นะครับผม หลายคนฟังแค่หัวข้อก็ระเหี่ยใจแล้วนะครับผม แม้ว่าจะมีข่าวลือมาว่า โอ้โห ตอนนี้เนี่ยมี 4 กุนซือครับไม่ว่าจะเป็นซีดาน โพเชตติโน ดิเอโก ซิเมโอเน่ ลุยส์ เอนริเก้ มีข่าวคราวมาแต่เป็นจากทางสเปนนะครับผม แต่ว่าทัดเทียหนึ่งจากเชลซีนั่นคือแม็ตต์ ลอว์ครับ เขาก็ได้เปิด 5 เหตุผลสรุป 5 เหตุผลมานะครับว่าทำไมกลุ่มเจ้าของของเชลซีเนี่ยยังคงไว้วางใจแกรมพอตเตอร์อยู่ณขณะนี้นั่นเองนะครับผมแม้ว่าผลงานล่าสุดจะย่ำแย่ห่วยแตกสุดๆนะครับผมข้อแรกครับเขาบอกว่าเบื้องหลังเนี่ยมีการคุยกันอยู่ตลอดเลยนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยการเจอกับเซาแธมป์ตันในเกมล่าสุดครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะงงว่าเฮ้ยพักลีสเจมส์ทำไมพักเทียโกซิวาทำไมแต่เข้าใจได้เลยครับว่าเรื่องนี้เนี่ยการพักเทียโกซิวาเนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่าเทียโกซิวาอายุ 38-39 แล้วจะให้ลงทุกเกมก็คงไม่ไหวจะใช้คำว่าประมาทเซาแธมป์ตันไหมก็อาจจะนิดนึงนะครับก็คิดว่าเกมนี้เจอกับทีมอันดับบ๊วยก็คิดว่าน่าจะผ่านได้แต่ท้ายที่สุดมันไม่เป็นแบบนั้นครับส่วนในรายของลีสเจมเนี่ยเพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บมาครับก็เลยพักแล้วก็ใช้กัปตันเดฟลงเล่นไปแทนนะครับผมแล้วก็แมตต์ลอก็เผยนะครับว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ทั้งท็อดด์ โบลีและก็เอ็กบารี่เนี่ยรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าพอตเตอร์จะทำการพัก เทียโกซิวาและก็ลีสเจมไปนะครับผมและก็รวมไปถึงได้รับแจ้งอีกหลายๆอย่างนะครับว่านักเตะหลายคนเนี่ยเสี่ยงต่อการได้รับอาการบาดเจ็บครับอย่างที่พักไคฮาแวร์ต ลาฮิมสเตอร์ลิงและก็มิคาโลมูดริกเพราะว่าเกมล่าสุดนะครับนักเตะเหล่านี้เป็นตัวสำรองมาหมดเลยนะครับซึ่งก็เข้าใจได้เลยครับผมว่าอาจจะยังไม่ฟิตในรายของลาฮิมสเตอร์ลิงการที่พักไคฮาแวร์ตแต่ว่ามิคาโลมูดริกนะครับกำลังจี๊ดจ๊าดจริงๆเนี่ยควรน่าจะถูกส่งลงก่อนเมสันเมาท์มากกว่าแต่ในเมื่อส่งมูดริกลงคิดว่าเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บนะก็ตามนั้นก็เข้าใจกันไปนะครับผม และพอตเตอร์ครับก็เลือกเชื่อคำแนะนำของแพทย์นะครับก็เลยไม่กล้าเสี่ยงครับก็เลยทำการ rotation ไปอย่างที่ได้เห็นกันไปนะครับแต่หนึ่งสิ่งครับที่ถือว่าเป็นสิ่งที่น่างงเหมือนกันนะครับว่าการตัดชื่อเปรเมียร์ลีกโอบามายางไปเนี่ยในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอันนี้เข้าใจครับแต่ว่าในเกมลีกเนี่ยกลับขาดชื่อของโอบาอันนี้น่าคิดอย่างมากครับอันนี้แมตต์ลอก็ไม่ได้พูดไว้นะครับข้อที่2ครับทางบอร์ดบริหารเนี่ยชอบ character และก็สไตล์การคุมทัพที่สุขุมและใจเย็นโทษทีนะฮะสุขุมและใจเย็นเนี่ยรวมถึงไอ้จังหวะที่ กัปตันเดฟโดนเตะก้านคอหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งนักเตะของเชลซีกับนักเตะดอร์ทมุนด์นั้นจะต่อยกันยับอยู่แล้วยังยืนนิ่งแบบนี้หรือเปล่านะครับผมต้องบอกงี้ครับว่าพอตเตอร์ใจเย็นมากครับโดนแฟนบอลสื่อมวลชนนักวิจารณ์สับยับอดีตตำนานนักเตะออกมาสับยับมากมายกันเช่นฟรองก์เลเบิร์ฟเนี่ยโอ้โหด่าเช้าด่าเย็นนะครับแต่ พอตเตอร์ก็เฉยครับไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมแล้วก็ทางด้านของพอตเตอร์ก็คุมทีมซ้อมปกตินะครับแล้วก็ทางผู้บริหารเนี่ยชื่นชอบตรงนี้ครับว่า ถึงแม้ว่าจะโดนหนักยังไงก็แล้วแต่แต่ก็ยังคงแบบนุ่มนิ่มนิ่งลึกกันไปตามปกตินะครับผมก็ถือว่า ก็ตามนั้นนะครับเห็นว่าดีก็ว่าดีครับข้อที่3ครับประทับใจความกล้ามาคุมเชลซีแหมก็ต้องกล้าสิครับตอนอยู่กับไบรตันเนี่ยค่าเหนื่อยไม่เกิน2ล้านปอนด์ต่อปีครับมาอยู่กับเชลซีเนี่ยล่อไป9ล้าน10ล้านปอนด์ต่อปียกระดับขึ้นมาชัดเจนนะครับคือแมตต์ลอก็ได้บอกว่าทางผู้บริหารเชลซีเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ชื่นชอบเหมือนกันนะที่ใจกล้ามาคุมเชลซีแบบนี้อยู่กับไบรตันในความกดดันน้อยครับสร้างไบรตันได้ดีได้ง่ายกว่าแต่มาอยู่กับเชลซีเนี่ยทำให้เห็นนะครับว่าโอ้โห การที่มาต่อจากโทมัสทูเคิลเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากและท็อดด์โบลี่เองเนี่ยก็ได้คุยกับพอตเตอร์มาแล้วก่อนหน้านี้ครับในช่วงที่แบบ ไปเจรจาซื้อขายนักเตะกับมาคูคูเรย่าและทางฝั่งของพอตเตอร์เองเนี่ยก็ชื่นชอบด้วยเหมือนกันครับแล้วก็ชื่นชอบในวิธีการเล่นของพอตเตอร์ครับและสุดท้ายเนี่ยก็เลยดึงพอตเตอร์มาคุมแทนที่ของโทมัสทูเคิลนะครับผมแหมใจกล้าได้เงินเยอะต้องกี่เท่าเขาก็ต้องมาสิครับได้คุมทีมที่มันใหญ่ขึ้นใครใครก็มาเป็นผมผมก็ไปข้อที่4ครับก็คือเห็นใจว่าช่วงนี้ทำงานยากมากๆครับแมตต์ลอครับได้เผยข่าวนะครับว่าโบลี่กับเอ็กบารี่เนี่ยโอ้ก็ได้ดูแล้วนะว่า โหการทำงานของพอตเตอร์เนี่ยมันยากมากๆเลยนะเพราะว่าทีมก็ใหม่นะแล้วก็นักเตะเนี่ยเจ็บเยอะนักเตะใหม่ก็ย้ายเข้ามาต้องใช้การปรับตัวนานมากๆเพราะฉะนั้นควรต้องให้เวลาแกรมพอตเตอร์หน่อยและก็ถึงแม้ว่าช่วงนี้ผลงานจะย่ำแย่ยังไงก็แล้วแต่พร้อม support เสมอนะครับเพราะว่าพอตเตอร์เองเนี่ยต้องรอสร้างทีมของตัวเองไปก่อน จะรอไปถึงไหนครับตอนนี้ผลงานแม่งโคตรย่ำแย่เลยนะฮะนักเตะใหม่ก็อยู่แล้วนักเตะที่หายเจ็บก็หายเจ็บกลับมาหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวมารู้ว่าจะยังไงครับข้อสุดท้ายครับเขาบอกว่าแหมอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะคุมแมนซิตี้เนี่ยปีแรกจะต้องให้เวลาเลยเพราะฉะนั้นต้องให้เวลากันหน่อยนะฮะก็เลยให้เวลาพอตเตอร์เต็มที่กันไปเลยทีเดียวนะครับผมอย่างปีแรกครับที่เป๊ปมาครับจำได้ไหม2016 2017เนี่ยโอ้โหปีแรกมาไม่มีถ้วยติดไม้ติดมือเลยนะครับแต่ว่าพอได้ทำการเสริมทัพทำทีมอะไรของตัวเองเนี่ยเป๊ปก็กดสูตรติดยาวๆครับแล้วก็คราวนี้ครับเชลซีเนี่ยไปดึง ผู้บริหารมาหลายคนก็มันจะเป็นวิเวลโจชิลลอเรนซ์หรือจะเป็นพอลวินสแตนลีย์ที่เข้ามาเนี่ยแกรมพอตเตอร์จะทำงานได้ง่ายขึ้นก็เชื่อว่าถ้ามีทีมผู้บริหารดีๆทีมก็น่าจะโอเคครับแต่ว่าต้องให้เวลาตอนนี้อาจจะเร็วเกินไปตัดสินแกรมพอตเตอร์โอ้โหใจเย็นกันจริงๆนะครับผมและก็สุดท้ายครับแมตต์ลอได้สรุปเอาไว้ครับว่ามุมมองของโบลี่และก็เอ็กบารี่เองเนี่ยพวกเขาไม่คิดว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนของสโมสรจะมาจากนโยบายการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมบ่อยๆทุกๆ6เดือนเพราะฉะนั้นครับก็เลยให้พอตเตอร์ทำทีมกันไปยาวๆครับคิดเห็นอย่างไรครับกับ5ข้อของแมตต์ลอก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับก็ไม่รู้แหละจะปลดไม่ปลดก็ไม่รู้แหละแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ยังไม่ปลดนะครับยังคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาเลยฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official กันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ